สวัสดีครับผมพี่น้อง ทรงผมใหม่ ทรงผมหน้าม้า <laughs> ตัดเอง <laughs> วันนี้วันอาทิตย์ครับ 6 โมงน้อย 6 โมงเย็นเนี่ย 18 นาฬิกา พริกขี้กา ขี้กา ขี้ไก่ <laughs> ขี้เพชร ขี้นก ขี้ห่านอะไร แต่แถวบ้านเขาเรียกขี้ไก่เลย เอ้ย ขี้กา ก็ตำพริกกับกระเทียมใช่ครับ แต่คนโคราชเขาเรียกครับ เนี่ยดอก วันนี้หิว นี่ครับ หมูดิบ ผมกินแต่หมู นึกหิวใช่ไหมครับพี่น้อง เราจะละลายพริกให้ดู ละลายพริก เลยแต่ใครจะเรียกครับ ผมเรียกละลายพริกเลย เอา ผงรส น้ำปลา คือเก่า ใส่น้ำนิดหน่อย พอ มะนาวสามเปียงหน่อยๆ อันนี้ก็คน นี่นะพริกขี้กา โอ้ มองเห็นไม่ดูนี่ นี่นะครับ เอาแหละ พอรู้เป็นน้ำพริกก็พอ อยากรู้ว่าไม่อร่อย อร่อยไปชิมเอาคือเอา ทำนี่นะครับ พ่อพี่น้อง ส่วนใหญ่ก็บ้านผม ผมอยู่อำเภอวังน้ำเขียวเลยครับ อยู่ตำบลอุดมทรัพย์ ก่อนขึ้นเขา ก่อนขึ้นเขา ทางเข้าไปอีก 8 โล อยู่หน้าเขา อยู่ติดเขตอำเภอครบุรีใต้ ส่วนใหญ่บางคนกินแต่หมูกัน เนื้อเขาไม่ค่อยกินกันนะครับ ก็เป็นบางเขต บางเขตเขากิน แต่ผมไม่กิน ก็เพิ่งมาไม่กินอยู่ประมาณ 4-5 ปีแล้วมั้ง ไม่ได้กิน ใครกินได้มันก็ดีครับ มันอร่อยเนาะ เหลืองๆ นี่หมู ซื้อมาเจ้าประจำ ตลาดซอย 12 ซอยตอนน้อยๆ พอ เฒ่าแล้ว <laughs> ไม่มีฟันเคี้ยว เอาตอนน้อยๆ พอ <laughs> ซ้ำนั่น นี่ก็หิวเฉยๆ พ่อพี่น้อง นี่ครับ อร่อยไหมแล้วกินคือเขาพอไปเนาะกินคนเดียว ครับหมู นี่พริก นี่ครับ ขาของวันอาทิตย์ แกอาจจะเต็มที่กับชีวิต เดี๋ยวหาของแก้ข้าวกัน
กูจะไม่ตอนเลย แล้วผู้ครองแตกออกมาเนี่ย เม็ดก็เพาะไม่ได้เนี่ยทุกวันเนี้ย
ไป
มะม่วงแก้วอ่ะมึงคิดดูดิ แล้วลูกใหญ่กว่า
นี่ครับก็บ้านผมกินแต่หมูดิบกันนี่ ส่วนใหญ่ก็ทำน้ำพริกขี่กาแบบผมกินนะครับ
ทุกปีนะคุ้มนั้นนะว่าสวนเองก็ถอยก็ถอยอ่ะก็ตองกูไม่ว่ากูไม่หวงกูไม่กลัวกูไม่ว่าหรอก เพราะว่าเราไม่ได้อยู่ ตรงนั้นน่ะมันเป๊ะด้วย ใจกูอยากได้ตรงนี้ผม ใจกูอยากได้ตรงวัดตะพันนั่นแหละ
นึกถึงสมัยเป็นเด็กหน่อย
ไร่สองไร่สวนมหาช่วย
แม่ เขามีงานมีการเขาขาหมูไป นั่งดูเขาซอยกินคนเฒ่า เองก็เด็กหน่อยกันนึกคิ้วนึกอยากอะไรก่อน
กูอยากได้ตรงนั้น
คนเฒ่าเขาพากันขานะเองก็อยากกินอยากอะไรนึกถึงเลยกัน ขาโค้งนะพ่อพี่น้องลาบขาโค้ง
กูจะซื้อ
จิ้มขาโค้งมันซอย
700,000กูจะซื้อ เพราะที่มันสวยโก ที่มันสวยประเทศสวยกว่าแล้วเพราะประเทศมันเป็นที่เหลี่ยมแล้วคือ ถามว่ามันเป็นรุ่นพระดอนอ่ะ
บางสิ่งบางอย่างอ่ะ
ไม่แถหรอก กูไม่ได้แถวตอน
เวลา กินอะไรไปก็นึกถึงความหลังเลยพ่อพี่น้องบางทีนะ มันก็แล้วแต่นะคนเรามันก็มี ความหลังที่อยากให้นึก นะครับอยากให้นึกถึงแหละครับพ่อพี่น้อง
เหมือนไอ้ปลาเล็กอ่ะเหมือนเล็กอ่ะ ป้าสะใภ้มึง เวลากูโทรหาบอกมวยมวยมึงนู่นนี่นั่นเหมือนเล็กเลยไอ้เมียมึงเที่ยว อะไรวะ กูงง
ฟันไม่ดี เท้าแล้ว
โทรหามึงเหรอ แต่กูไม่รู้นะที่บอกเห็น
พี่นายกับทิศแต่ฟัน
กูก็ไม่รู้นะ
ฟันห่าง
แต่เวลากูเมากูจะโทรหามึงตลอดแต่ว่า ไอ้หมอนี่ เหมือนกินตังค์แล้วหนีไง
ก็ไว้พัดไว้สอด ตอนไม่ย้ายแล้วพอพี่น้อง
ผิดแล้วผิดแล้วผิดตลอดเลยไม่รักแล้ว ผิดตลอด พี่คุยกับผัวไม่ได้แล้วไง ไอ้โน่นมันไม่เกี่ยวใคร
นึกหิวยังกินก็บอกพี่น้อง
กินเบียร์กินตัดผมมันก็อยู่ไม่ได้ มันเคยบ่นอะไรเพราะมันเหนื่อยอะไรเนี่ย
พรุ่งนี้ก็ จะรถไปเดินไฟ พรุ่งนี้วันจันทร์ พรุ่งนี้วันอาทิตย์ร้านเขาปิด เป็นไฟมัน ผมว่าน่าจะเป็นลงกาวมากกว่าต้องไป ให้ช่างเขาเช็คแบบระบบไฟอย่าไปทำเลยพ่อพี่น้องใครทำมาเป็นหามเลยเนี่ย สมรถสมไรสมช่วงล่างช่วงไรได้อยู่แต่ว่าระบบไฟใครไม่เป็นก็อย่าไปอยากทำนะพ่อพี่น้องแล้วมันจะสปาร์กกัน
ไอ้นี่กูบอกแม่ปากมันปากไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย ไอ้เหี้ยเลยเนี่ย ไอ้หาแสนนึงวะ
ตอนนี้เพื่อเธอตอนนี้ <laughs> ชิ้นนี้ภาษาโคราชเรียกตอนนี้เพื่อเธอ <laughs> แล้วก็รู้ครับฟังผมไปเรื่อยเดี๋ยวภาษาโคราช ไม่แน่นะครับเผื่อสักวัน แกจะได้ มาเที่ยวจังหวัดฉันก็ได้ครับแกไม่เข้ามาตัวคุณเนี่ยบอกหลายรอบแล้ว
เราเข้าใจ ว่าไอ้ลูกน้องมันก็ไม่ได้มาบังคับเหมือนกันแต่ว่า
สองตอนสุดท้าย
น้องมันเป็นเด็กก็คือส่วนเด็กคนโตก็ส่วนคนโต ผมเคยพูดกับทุกคนแล้วน้องๆเนี่ยน้องๆหลาน
นี่ครับ
โตก็คือส่วนโต เด็กก็คือส่วนเด็กไม่เกี่ยวกันไม่ยุ่งอะไร ไม่เคยฟังน้องเลย กูอยู่กูมาตีเกียร์แข่งรถป้าดป้าดมาถนน มารอก็ด่ากูช่วยเหี้ย
ตอนสุดท้าย
ไม่ต้องไปสนใจเขา
เอาพริกนิดเดียวนี่พริก เอาพอเด้อพ่อพี่น้อง
แล้วก็บอกให้กินมากินอะไรไปเถอะ พูดมา
กินพอหายอยาก โอเคนะครับพ่อพี่น้องแค่นี้เนาะยาวไปแล้วก็จะเบื่อกันอีก ช่วงนี้ใครกำลังเดินทาง ก็เพิ่มความระมัดระวังนิดนึงผมพี่น้องฝ่าฝนมันก็จะเป็นยังไง อากาศบอไม่ถูกครับ
แกจะอยู่บ้าน
ถ้า จะไปได้มาไหนก็ดูสภาพถนนได้เลยผมพี่น้องเด้อฝนตกแรงอะไรก็อย่าไปใช้ความเร็วหลายผมพี่น้อง แล้วก็ ใช้รถใช้ถนนก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นี่ครับผมพี่น้องผมเข้าใจครับต่างคนต่างรีบ
รถกลับมาอยู่
เข้าใจอยู่ครับ
มีเฟซมีไลน์ไม่รู้โทรหา
โอเคเนาะครับคำว่า บนนอกถนนของกินเยอะกว่านี้
มันซื้อบ้านอยู่
เข้าใจอยู่นะครับคำว่าของกินเยอะกว่านี้ครับพ่อพี่น้อง ขอบคุณมากครับสำหรับการชมสุขภาพแข็งแรงทนหาครับอย่าเจ็บอย่าจน
แต่ว่าไอ้
สวัสดีครับ
ซื้อนะถอยรถอ่ะ ไอ้ตรงข้ามอ่ะของพี่อ่ะ ไอ้รถซื้อนะ